เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีคนทางบ้านส่งมาให้ผมเล่าครับ เจ้าตัวเขาบอกว่าถ้าผมจะเล่าขอให้เปลี่ยนชื่อเขาหน่อย เพราะไม่อยากให้คนรู้ว่าเป็นใคร งั้นเอาเป็นว่าผมจะเรียกเขาว่าบอยแล้วกันนะครับ บอยทำงานเป็นพนักงานบริษัทในกรุงเทพนี่แหละครับ อยู่ห้องเช่าคนเดียว ใช้ชีวิตเรียบๆ ไม่ได้หวือหวาอะไร เพิ่งเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง เลยคิดว่าจะซื้อรถมือสองไว้ใช้สักคัน อย่างน้อยๆ ก็เอาไว้ขับกลับบ้านต่างจังหวัดบ้าง หรือเวลาจะไปไหนมาไหนวันหยุดก็สะดวกขึ้น ทีนี้บอยเขาไม่อยากซื้อรถเต็นท์เพราะเคยเจอประสบการณ์ไม่ดีมาก่อน เลยตั้งใจว่ารอบนี้จะหารถบ้านแท้ๆเท่านั้น เขาใช้เวลาไถกลุ่มขายรถใน Facebook อยู่หลายวัน ดูไปเรื่อยๆ ก็ยังไม่เจอคันที่ถูกใจ จนกระทั่งไปสะดุดกับโพสต์หนึ่ง โพสต์นี้มันแปลกกว่าชาวบ้าน ตรงที่ไม่มีรายละเอียดอะไรเลยครับ มีแค่รูปเดียว เป็นรถเก๋งสีบรอนซ์เงิน จอดอยู่ริมถนน แล้วก็ข้อความสั้นๆ บอกว่า ขายรถบ้านมือสอง สภาพพร้อมใช้งาน เจ้าของขายเอง ราคาคุยได้ ชื่อคนโพสต์คือป้านุช ไม่มีนามสกุล ไม่มีเบอร์โทร มีแค่แชทให้ทัก ตอนแรกบอยก็ลังเลนะครับ เพราะโพสต์มันดูเงียบๆ ไม่มีคอมเมนต์ ไม่มีรีวิว ไม่มีอะไรเลย แต่ด้วยความที่สภาพรถในรูปมันดูดีมาก แล้วราคาก็ถูกกว่าตลาดเป็นหมื่น บอยเลยลองทักไปดูแบบไม่ได้คาดหวังอะไร เขาบอกว่าป้านุชตอบแชทช้ามากครับ กว่าจะตอบก็ข้ามวัน และที่สำคัญคือตอบเหมือนบอทนะครับ เป็นคำตอบสั้นๆ ทื่อๆ แบบก๊อปวาง รถยังอยู่ค่ะ สนใจนัดดูได้ค่ะ ป้าไม่สะดวกคุยนะคะ ให้หลานดูรถให้ ทีนี้บอยก็เริ่มระแวงนิดๆ แต่ก็ยังไม่ได้ถอนตัว เขาเลยพิมพ์ไปถามว่าถ้าอยากดูรถจะดูได้ที่ไหน คำตอบที่ได้กลับมาคือ นัดดูรถที่ลานจอดรถห้างตรงชานเมือง 5 โมงเย็นค่ะ ให้หลานชายเอารถไปให้ดู ฟังดูแปลกไหมครับ คือก็ไม่ถึงกับน่ากลัว แต่พอคิดดีๆแล้ว มันก็แปลกอยู่นะ ปกติถ้าจะขายรถบ้านก็น่าจะนัดกันที่บ้าน หรืออย่างน้อยก็นัดที่เต็นท์หรือในเมือง แต่นี่กลับนัดที่ลานจอดรถห้างตรงชานเมือง ที่คนไม่ค่อยไป แถมเป็นลานโล่งๆด้านหลังของห้างที่ไม่มีหลังคา ไม่มีพนักงานเดินผ่าน แต่บอยเขาก็ยังไปครับ เพราะเขาอยากเห็นรถจริงๆ วันนั้นเขาเลิกงานเร็ว นั่งรถโดยสารไปถึงที่นัดก่อนเวลาไม่กี่นาที ก็เห็นมีรถเก๋งสีเดียวกับในรูปโพสต์ จอดอยู่ตรงมุมสุดของลานจอดรถ ที่ข้างรถมีผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งยืนพิงรถอยู่ ท่าทางเซ็งๆ เหมือนรออะไรนานๆ บอยเริ่มเดินเข้าไปทักแบบเกรงใจ สวัสดีครับ รถคันนี้ใช่ของป้านุชที่ลงประกาศไว้หรือเปล่าครับ ผู้ชายคนนั้นพยักหน้าแล้วตอบสั้นๆ ใช่ครับ ป้าให้ผมเอามาให้ดู น้ำเสียงเขาเรียบมาก ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีแม้แต่คำทักทายสักคำ บอยเล่าว่าเขารู้สึกเหมือนคนนี้ไม่ค่อยอยากจะคุยกับใคร หรือไม่ก็เป็นพวกเงียบๆ เขาไม่ได้คิดอะไรมากครับ เพราะจุดสนใจคือรถ พอเปิดดูภายในก็ยิ่งรู้สึกว่ามันดีเกินคาดจริง ๆ เบาะสะอาด ไม่มีคราบหรือกลิ่นอะไรผิดปกติ เครื่องติดง่าย แอร์เย็น วิทยุก็ใช้ได้ตามปกติ บอยลองขับวนรอบลานอยู่2-3รอบ กลับมาก็ถามถึงเอกสาร ป้านุชส่งชุดโอนล่วงหน้ามาให้กับหลานชายคนนี้เรียบร้อย ทุกอย่างดูเป็นเรื่องเป็นราว ไม่มีอะไรขาดตก สุดท้ายบอยก็ตัดสินใจซื้อเลยทันที เขาบอกว่าไม่ต่อราคาแม้แต่นิดเดียว เพราะรู้สึกว่าราคานี้คุ้มมาก โอนเงินสดตรงนั้น แล้วก็รับรถขับกลับห้องตัวเองทันที บอยเล่าว่าระหว่างขับกลับ เขารู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย เพราะนี่คือรถคันแรกในชีวิตที่ได้เป็นเจ้าของ เขานั่งมองกระจก มองพวงมาลัย จับโน่นจับนี่ด้วยความภูมิใจ จนแทบไม่ทันสังเกตเลยว่า ในกระจกมองหลังมีเงาบางอย่างที่ไม่ได้มาพร้อมเขา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องแปลกๆที่จะตามมาอีกครับ
หลังจากรับรถคันนั้นมา บอยก็ตั้งใจว่าจะลองใช้ชีวิตปกติไปสักพัก ดูว่าเครื่องมีปัญหาอะไรไหม วันแรกที่ได้รถมา เขาก็ยังขับกลับห้องแบบตื่นเต้นครับ ความรู้สึกตอนขับรถคันแรกในชีวิต มันมีความสุขปนความภูมิใจอยู่หน่อยๆ เขายังถ่ายรูปส่งให้เพื่อนในกลุ่ม บอกว่าเรียบร้อย รถกูเอง พร้อมอีโมจิไฟลุกๆ แต่พอผ่านไปสัก2-3วัน บอยเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มันไม่ปกติกับรถคันนี้ สิ่งแรกเลยคือ เวลาขับรถคนเดียวตอนกลางคืน เขามักจะรู้สึกเหมือนมีคนอยู่เบาะหลัง คือมันไม่ใช่แค่ว่าได้ยินเสียงนะครับ แต่มันเป็นความรู้สึกที่ชัดเจนมาก ว่ามีสายตาจากข้างหลังจ้องมองอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเวลาที่รถติดไฟแดง หรือช่วงขับผ่านถนนมืดๆ ไฟน้อยๆ ทีแรกบอยก็พยายามบอกตัวเองว่า คิดมาก ก็รถเพิ่งได้มาใหม่ คนเราก็อาจจะตื่นเต้นปนระแวงไปเอง แต่วันหนึ่งหลังเลิกงาน เขาขับรถกลับห้องตอน4 ทุ่มกว่า เป็นถนนที่ข้างทางมีแต่โกดังร้าง สลับกับป่าริมทาง บอยเล่าว่า ขณะที่กำลังขับอยู่ดีๆ อยู่ๆวิทยุในรถก็ดังขึ้นมาเอง เสียงที่เปิดไม่ใช่เพลงที่เขาเคยได้ยินเลย มันเป็นเสียงเพลงลูกทุ่งเก่าๆ คล้ายๆ เพลงจากเทป เนื้อเพลงฟังไม่ค่อยชัด เสียงเหมือนโดนบทบทขาดขาดๆแล้วที่แปลกคือ เขาไม่ได้เปิดวิทยุไว้เลย เขากดปิดวิทยุทันที แต่ไม่ถึง 5 วินาที มันก็เปิดขึ้นมาอีก เพลงเดิม คราวนี้บอยรู้สึกไม่ดีจริงๆ เขาจอดรถชิดข้างทาง แล้วดับเครื่อง หายใจลึกๆ พยายามตั้งสติ แต่นั่นแหละครับ ตอนที่รถเงียบสนิท บอยบอกว่าเขาได้ยินเสียงหายใจจากเบาะหลัง ไม่ใช่ลมหายใจของตัวเองนะครับ มันเป็นเสียงแผ่วๆ เหมือนคนกำลังถอนใจอยู่เงียบๆ เสียงนั้นอยู่ใกล้มาก ใกล้จนเหมือนอยู่แค่ไม่กี่คืบหลังหัวเขาเอง เขาหันขวับไปดู แต่ก็ไม่มีใคร ไม่มีอะไรเลย เบาะว่างเปล่า แต่ความรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ในรถมันยังไม่หายไป บอยขับรถกลับห้องด้วยความอึดอัดสุดๆ พอถึงที่เขารีบจอดแล้วลงจากรถทันที ไม่กล้าแม้แต่จะมองกระจกหลังอีก คืนต่อมาเขาตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง เพื่อนบางคนก็บอกว่าคิดมากไปมั้ง แต่มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า มึงลองดูดีๆยังว่ารถคันนี้เคยเกิดอะไรไหม บอยเริ่มสงสัยขึ้นมาจริงๆ เขาเลยตัดสินใจค้นชื่อป้านุชบน Google ซึ่งเขาก็แทบไม่หวังว่าจะเจออะไร เพราะชื่อมันดูธรรมดาเกินไป แต่แล้วเขาก็เจอบทความข่าวหนึ่ง เป็นข่าวเมื่อประมาณปีก่อน รายงานว่า หญิงวัยกลางคนเสียชีวิตภายในรถยนต์ส่วนตัว บริเวณริมถนนซอยเปลี่ยว ย่านชานเมือง คาดว่าเสียชีวิตจากภาวะขาดอากาศ หลังปิดกระจกแล้วเผากระดาษ ชื่อผู้เสียชีวิตคือ นางสาวนุชนาถอายุ 53 ปี บอยเล่าว่าตอนที่อ่านชื่อนุชนาถหัวใจเขาสะดุ้งเลยครับ เพราะมันตรงกับชื่อที่ใช้โพสต์ขายรถเป๊ะ และที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ ในรูปประกอบข่าวมีภาพของรถที่ถูกปิดผ้าสีฟ้าอยู่ข้างทาง แม้มองไม่ชัด แต่บอยจำล้อแม็กกับสีรถได้เลย มันคือคันเดียวกัน เขารีบลบโพสต์แชทกับป้านุชทั้งหมดออกจากมือถือ แล้วพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่ความรู้สึกเวลาขับรถคันนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันถัดมาบอยมีนัดกับเพื่อนที่ทำงานอีกคน เขาเลยไปรับเพื่อนด้วยรถคันนี้ เพื่อนขึ้นมานั่งแล้วอยู่ดีๆ ก็เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะถามว่า เฮ้ย มึงวางตุ๊กตาผู้หญิงไว้หลังเบาะทำไมวะ เห็นแวบๆตอนกูเปิดประตูอะหลอนฉิบ บอยนิ่งไปเลยครับ เพราะเขาไม่เคยวางอะไรไว้หลังเบาะ เขาค่อยๆหันไปมองกระจกหลังช้าๆ แต่ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว เพื่อนก็พูดติดตลกว่าอาจจะตาฝาดแล้วก็ชวนคุยเรื่องอื่น แต่สำหรับบอยมันไม่ใช่ตาฝาดแน่ๆ มันคือการยืนยันว่าไม่ใช่เขาคนเดียวที่รู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ในรถ และมันอาจจะยังไม่ไปไหน หลังจากเรื่องในวันนั้น ที่เพื่อนทักว่ามีตุ๊กตาผู้หญิงอยู่หลังเบาะ ทั้งที่บอยไม่เคยวางอะไรไว้ เขาก็เริ่มไม่กล้าขับรถตอนกลางคืนอีกเลย ปกติเขาเป็นคนไม่กลัวอะไรแบบนี้นะครับ แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันคือความจริงบางอย่างที่ค่อยๆเผยออกมาทีละนิด ยิ่งนานวันเหตุการณ์แปลกๆ ก็ยิ่งถี่ขึ้น บางวันบอยกลับจากทำงาน จอดรถไว้หน้าห้อง ตอนกลางคืนได้ยินเสียงติ๊ก ติ๊ก คล้ายๆ เสียงไฟเลี้ยวจากในรถ เขาลงไปดูก็ไม่พบว่าไฟเลี้ยวทำงาน หรือไฟรถติด บางครั้งแค่เดินผ่านตัวรถ ก็ได้กลิ่นแปลกๆ เหมือนกลิ่นธูปหรือกลิ่นผ้าขึ้นรา และมันไม่ได้มาแค่แวบเดียว แต่มาเป็นพักๆ เหมือนมีบางอย่างปล่อยกลิ่นออกมาแบบจงใจ คืนหนึ่ง บอยเล่าว่าเขาฝันว่าอยู่ในรถคันนี้ แต่บรรยากาศในฝันมันต่างจากชีวิตจริง ในฝันเขานั่งอยู่ที่เบาะคนขับ ส่วนที่เบาะหลังมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเงียบๆ เธอไม่พูดอะไรเลยครับ แค่นั่งนิ่งๆ ชุดของเธอเป็นเสื้อยืดสีเทา กางเกงผ้าขายาว ผมยาวประบ่า ที่น่ากลัวคือ ทุกครั้งที่เขาหันหลังไปมอง เธอจะไม่มองกลับมา เธอแค่นั่งก้มหน้า มือลูบเข็มขัดไปเรื่อยๆ บอยสะดุ้งตื่นตอนตี 3เหงื่อออกเต็มตัว หัวใจเต้นแรง ทั้งที่ห้องเปิดแอร์ เขาจำหน้าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ชัด แต่รู้แน่ว่า เธอคือคนที่อยู่ในรถจริง ๆ วันรุ่งขึ้น บอยตัดสินใจว่าจะตรวจรถทุกจุด ดูอีกทีว่ามีอะไรหลงเหลือจากเจ้าของคนก่อนหรือไม่ เขาเปิดดูช่องเก็บของทั้งหมด ไล่ดูใต้เบาะ เปิดกระโปรงหน้า แต่ก็ไม่เจออะไรผิดปกติ จนกระทั่งเขาเปิดกระโปรงท้าย ใต้แผ่นรองท้ายรถ มีช่องเล็กๆสำหรับเก็บแม่แรงกับอุปกรณ์ปะยาง บอยเปิดแผ่นนั้นขึ้น แล้วก็เห็นกล่องพลาสติกใสวางอยู่ข้างใน กล่องไม่ใหญ่มาก แค่ประมาณกล่องข้าว แต่ฝาปิดสนิทแน่นหนา เขาเปิดกล่องออกก็พบของ3อย่างครับ ผ้าเช็ดหน้าลายดอกไม้ เก่าๆซีดๆ กล่องพลาสติกเล็กใส่ข้าวสารที่ขึ้นรา และภาพถ่ายผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนถ่ายด้วยกล้องฟิล์มยุคเก่า ผู้หญิงในภาพยิ้มบางๆ แต่ดวงตาของเธอเศร้ามาก พื้นหลังของภาพคือรถเก๋งคันนี้แน่นอน เพราะบอยจำลายเบาะผ้ากับที่ห้อยพวงมาลัยได้ มันคือคันที่เขาขับอยู่ในตอนนี้ไม่มีผิด ตอนนั้นเขารู้สึกขนลุกจนแทบปล่อยกล่องหลุดมือลงพื้น สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่แค่ของพวกนั้น แต่เป็นความรู้สึกที่ว่าของพวกนี้ไม่ควรอยู่ในรถอีกแล้ว แต่เขาก็ไม่กล้าทิ้ง ไม่กล้าเอาไปเผา ไม่กล้าเอาไปไหนเลย สุดท้ายก็แค่ปิดกล่องแล้ววางคืนไว้ที่เดิม หลังจากวันนั้นทุกอย่างเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังจะขับออกจากหอ รถกลับล็อกประตูตัวเอง ทั้งที่เขายังอยู่ข้างใน
เขากดปลดล็อกก็ไม่ขึ้น ต้องดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ถึงจะใช้ได้ อีกวันบอยเล่าว่าเขาจอดรถอยู่หน้าเซเว่นตอนหัวค่ำพอกลับขึ้นรถ วิทยุก็เปิดเพลงเดิมอีก เพลงลูกทุ่งเก่าๆ ที่เสียงแผ่วๆพึมพำเหมือนเปิดจากแผ่นเสียง เขาใจเย็นกว่าครั้งก่อน พยายามไม่ตกใจ แต่ในจังหวะที่กำลังจะเอื้อมมือไปปิดวิทยุ เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆ แตะไหล่เขาเบาๆ จากเบาะหลัง พอหันไปไม่มีใคร แต่มือของเขาสั่นจนควบคุมพวงมาลัยไม่ได้ เขาเริ่มไม่อยากขับรถตอนกลางคืน เริ่มเอารถจอดทิ้งไว้หน้าหอ ไม่ใช่แค่เพราะกลัว แต่เพราะรู้สึกว่ารถคันนี้ไม่ว่างเปล่าเหมือนที่เห็น บางทีมันอาจมีใครบางคนยังอยู่ อยู่เพราะผูกพัน หรืออยู่เพราะไปไหนไม่ได้อีกแล้ว
หลังจากเจอเรื่องราวแปลกๆ มาหลายครั้ง บอยก็เริ่มแน่ใจว่ารถคันนี้มีอะไรบางอย่าง และมันไม่ใช่แค่สิ่งที่มองไม่เห็น แต่มันกำลังเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาไปทีละน้อย ช่วงหลังๆ เขาเริ่มนอนหลับไม่สนิท ฝันถึงผู้หญิงคนเดิมซ้ำๆ ในฝันนั้น บางคืนเธอนั่งเงียบอยู่เบาะหลัง บางคืนเธอยืนอยู่ข้างรถ และบางคืนเธอเข้ามานั่งที่เบาะข้างคนขับ พร้อมกับกระซิบเบาๆว่า คืนพรุ่งนี้อย่าขับออกไปนะ บอยเริ่มทนไม่ไหวครับ เขาคุยกับเพื่อนสนิทที่เชื่อเรื่องลี้ลับ เพื่อนแนะนำให้เอารถไปให้พระดู แต่พอไปถึงวัดจริง ๆ พระกลับไม่ยอมมองที่รถเลย แค่ถามสั้นๆว่า โยมแน่ใจใช่ไหม ว่ารถนี้ไม่มีใครอยู่ หลังจากวันนั้น บอยตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะขายรถคันนี้ให้เร็วที่สุด แม้จะรู้สึกผิด เพราะไม่อยากให้ใครมาเจอแบบที่เขาเจอ แต่ในใจลึกๆ เขาก็เริ่มเชื่อว่า เขาไม่ใช่เจ้าของของมันมาตั้งแต่แรกแล้ว เขาโพสต์ขายรถบน Marketplace เหมือนเดิม แต่คราวนี้บอยเขียนแค่สั้นๆว่า ขายรถบ้านมือสอง สภาพดี ใช้งานได้ทันที ราคาต่อรองได้ เขาไม่ได้บอกประวัติ ไม่เล่าเรื่องหลอน ไม่เตือนอะไรใครทั้งนั้น เพราะรู้อยู่เต็มอกว่า ถ้าเล่าไปไม่มีใครกล้าซื้อแน่ ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากโพสต์ มีคนทักแชทเข้ามาทันที เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อในบัญชีว่า พิมมี่ เธอพิมพ์มาว่า ขอรูปเพิ่มเติมหน่อยค่ะ พี่มีเล่มทะเบียนไหมคะ บอยส่งรูปกลับไป พร้อมบอกว่ารถใช้งานปกติ ฝ่ายนั้นก็พิมพ์ตอบมาว่า หนูอยู่แถวสมุทรปราการค่ะ ถ้าว่าง พรุ่งนี้ขอมัดจำไว้ก่อนได้ไหมคะ ทุกอย่างมันไวเกินไปครับ บอยยังไม่ทันเสนอราคาเต็ม เธอก็โอนเงินมัดจำมาทันที ไม่มีต่อรอง ไม่มีคำถามมากความ บอยรู้สึกแปลกใจ แต่ก็ยังตอบตกลง วันนัดส่งรถตรงกับเย็นวันเสาร์ เขานัดกันที่ปั๊มน้ำมันใหญ่แถวชานเมืองฝั่งตะวันออก ซึ่งใกล้บ้านฝ่ายหญิง
บอยขับรถไปส่งเอง และยอมเรียกเพื่อนมาด้วย เพราะไม่อยากไปคนเดียว ตอนที่เขาขับรถไปส่ง เกิดเรื่องบางอย่างที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับ ระหว่างทางวิทยุในรถเงียบสนิท ไม่มีเสียง ไม่มีสัญญาณอะไรเลย แต่พอขับผ่านทางเปลี่ยวช่วงหนึ่ง อยู่ดีๆ ก็มีเสียงแว่วในรถเบาๆว่า อย่าปล่อยฉันไป เสียงนั้นไม่ใช่จากวิทยุแน่นอน มันเหมือนมาจากเบาะหลัง แต่น่ากลัวกว่า คือเพื่อนที่นั่งมาด้วย หันมามองหน้าบอยแล้วถามว่า เมื่อกี้มึงพูดอะไรเปล่า บอยไม่ได้ตอบ เขาแค่เหยียบคันเร่งให้พ้นถนนสายนั้นเร็วที่สุด ถึงที่หมาย ผู้หญิงคนที่มาติดต่อชื่อพิมพ์ เธอดูนิสัยดี เป็นมิตร ไม่ได้มีลักษณะของคนที่รู้เรื่องรถมากนัก แต่สิ่งที่แปลกคือ หลังจากเธอดูรถแป๊บหนึ่ง เธอกลับพูดขึ้นมาว่า หนูเคยเห็นรถคันนี้มาก่อน แต่จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ บอยชะงักครับ ถามกลับว่า เคยเห็นที่ไหนเหรอครับ พิมพ์ส่ายหน้าเบาๆ แล้วตอบว่า ไม่แน่ใจค่ะ เหมือนเคยเห็นโพสต์ขายรถคันนี้เมื่อนานมาแล้ว บอยรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว แต่ก็พยายามเก็บอาการ เขารีบจัดการเรื่องเอกสาร โอนขายให้เสร็จเรียบร้อย แล้วแยกตัวกลับทันที โดยไม่พูดอะไรอีก คืนนั้นเขานอนหลับลึกเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ ไม่มีฝัน ไม่มีเงา ไม่มีเสียงอะไรอีก เหมือนอะไรบางอย่างหลุดออกไปจากชีวิตเขาแล้ว แต่เรื่องนี้มันยังไม่จบครับ เพราะอีกหนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้น ตอนที่บอยไถมือถือเล่นก่อนนอน เขาเลื่อนผ่านโพสต์แนะนำจาก Marketplace แล้วก็ต้องหยุดนิ้วกระทันหัน เขาเห็นโพสต์ใหม่ล่าสุด หัวข้อว่า ขายรถบ้านมือสอง สภาพพร้อมใช้งาน เจ้าของขายเอง พร้อมกับรูปเดิม รูปเดียวกันเป๊ะ และชื่อบัญชีคนโพสต์คือ ป้านุช
ผมคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว หลังจากส่งมอบรถให้คุณพิมพ์ในวันนั้น ผมรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันเบาลง ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีความฝันประหลาดอีก ผมหลับลึกเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ แต่แค่เพียงไม่กี่วันหลังจากนั้น ผมก็ได้รับข้อความในกล่องแชท Facebook เป็นข้อความจากคุณพิมพ์ พี่บอย ขอโทษนะคะ หนูอยากถามอะไรด่วนมาก ตอนแรกผมก็ตกใจนิดหน่อย เพราะคิดว่ารถมีปัญหาทางเทคนิค แต่พอเปิดแชทอ่าน ผมถึงกับนิ่งไปเลย เธอเล่าว่าตั้งแต่รับรถไป เธอรู้สึกเหมือนในรถมีอะไรบางอย่าง เริ่มจากเสียงเพลงเก่าๆที่เปิดเองโดยไม่ได้สั่ง ตามด้วยกลิ่นแปลกๆเหมือนธูปไหม้ และที่หนักที่สุดคือ ความฝัน ในฝัน เธอบอกว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเงียบอยู่เบาะหลัง ผมยาวประบ่า ใส่เสื้อยืดสีเทา กางเกงผ้าขายาว ไม่มีเสียง ไม่มีคำพูด มีแค่สายตาเศร้าๆ กับรอยยิ้มบางๆ พิมพ์เล่าว่าหลังจากตื่นมา เธอกลับไปดูรถอีกครั้ง และพบว่าที่เบาะหลังมีรอยกดเหมือนคนเพิ่งนั่ง เข็มขัดนิรภัยด้านหลังยังถูกคาดไว้ เหมือนมีใครใช้มันจริงๆ เธอถามผมตรงๆว่า รถคันนี้เคยมีอะไรแปลกๆ หรือเปล่าคะ ผมนิ่งไปพักใหญ่ สุดท้ายก็ตัดสินใจเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง เรื่องโพสต์จากบัญชีชื่อป้านุช การนัดดูรถที่ลานจอดห้าง เสียงในเบาะหลัง กล่องพลาสติกในท้ายรถ ภาพถ่ายผู้หญิงคนนั้น รวมถึงโพสต์ใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งเห็น พิมพ์ฟังเงียบๆ แล้วพิมพ์ตอบกลับมาสั้นๆว่า พี่ หนูขอโทษ หนูขายรถคันนี้ต่อไปแล้วค่ะ ขายให้คนที่อยู่ต่างจังหวัด หนูไม่อยากเก็บไว้แล้ว หลังจากนั้นพิมพ์ก็ไม่ทักมาหาผมอีกเลย และผมก็ไม่ได้อยากถามอะไรต่อ เพราะบางทีคำตอบมันอาจไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากรู้ก็ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกที่สุดเกิดขึ้นในคืนนั้น ผมเปิดกลุ่มขายรถ เลื่อนดูโพสต์ตามปกติ แล้วผมก็เห็นโพสต์หนึ่งเด้งขึ้นมาในฟีดแนะนำ โพสต์ขายรถบ้านมือสอง พร้อมรูปเดิม รูปเดียวกับวันนั้น รูปที่ถ่ายริมถนน ข้างรถมีเงาตะคุ่ม จางๆ เหมือนใครบางคนยืนหลบอยู่หลังต้นไม้ ข้อความในโพสต์เหมือนเดิมทุกคำ ขายรถบ้านมือสอง สภาพพร้อมใช้งาน เจ้าของขายเอง ราคาคุยได้ และชื่อบัญชีที่โพสต์ คือ ป้านุช ผมกดเข้าไปดูโปรไฟล์อย่างลังเล เป็นบัญชีใหม่ รูปโปรไฟล์ยังคงเป็นผู้หญิงวัยกลางคนหน้าตาเรียบๆ และมีเพียงโพสต์เดียว คือนั่น ผมไม่ได้กดแชท ไม่ได้ทัก ไม่ได้แชร์ให้ใคร ผมแค่นั่งมองโพสต์นั้นเงียบๆ และคิดในใจว่า แล้วใครกันแน่คือเจ้าของรถคันนั้นตัวจริง บางทีรถคันนั้นอาจไม่เคยต้องการคนซื้อ มันแค่ต้องการใครบางคนมานั่งอยู่ข้างหลังเท่านั้น คุณล่ะ แน่ใจได้แค่ไหน ว่ารถมือสองที่คุณใช้อยู่ จะไม่มีใครตามมาด้วย
หลอนทุกเรื่อง เล่าจากทุกมุม พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณไม่กล้าปิดไฟ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ